สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะครูอยู่วัดสวัสดีสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับครูโรจน์สวัสดีครับมาค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินส้มตำค่ะป้าจ้อยสวัสดีค่ะมาจากนาประทันได้ถอดชุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ประธาน ฮอดประธานอาบน้ำ
เมื่อยหลายป้าดอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะมา กินข้าวด้วยกันส้มตำส้มตำที่คุ้มพันเก็บมาจากนาด้วยค่ะกะหล่ำก็เก็บมาจากนานี่แหละเนี่ยอืมแซ่บแซ่บแซ่บหลายค่ะพี่น้อง
เราไปเซ็ตดากนะ
อืม
นะฮะ
เช็ดแป้งออกมาด้วยค่ะ มากินข้าวน้ำกันด้วยกะหล่ำป้ากะหล่ำกรอบกะหล่ำป้าดอกด้วยค่ะเนี่ย
กรอบมากเลยนะ
อืม
กะหล่ำอ่ะ
กะหล่ำกรอบมากเลย
แล้วแกะกาบมันไว้ไหนยาย
อืม
อยู่อยู่ตรงนั้นแหละครับ
อ๋ออยู่นู่น
กาบมันน่ะ
อยู่นั่นแหละลูก
กาบกาบแก้มันนะไม่ได้มาแต่หนา
กินหมูสิ
อยู่นั่นแหละครับ
เอาก็ไม่ได้เก็บมาแต่หนาที่เอาไปเกี่ยหมู
ครับครับ ครับ มาเด้อค่ะ
เอาเอาอย่างคุณมน
อืมแซ่บค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
แบบนี้
โอ้ยกินเบิดเครื่องอันโคกกับผู้เดียวอ่ะ
อืมแซ่บพี่น้องมามา
แล้วคำไงเนาะ
<laughs> อิ่มละให้งานให้เจ๊ดอกก็
ดูฉันขอสักแก้วดิลูกเนี่ย
ได้ดัวกูไปโลด
แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องส้มตำพวก
ไป
มาเด้อค่ะ มากินส้มตำน้ำโคมพัน
ตำปูดอง
มานี่
จะวิ่งขอพักกลับหน่อย อืมเดี๋ยวไปล้างบ้าน สักครู่
ไม่ไม่ตาแดง
สวัสดีค่ะภาวินีปิ่นงาม <laughs> ดานสาวคูมพันตุลากัน ผู้ใดที่ไทยขี้ไปเนาะอยู่มาไทยป้าจากบาทนะลูก
ไม่กินข้าวสิ
ป้านั่งกินจากบาทเนี่ยนะ นั่งกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเนี่ย
เออลูกว่า
ขากล้องไม่มี
อืม
ทายแต่เราผู้เดียวได้อยู่
คุณพันทาแป้งเอามาทางนี้ลูกมาทางนี้ทายไฟซูมลงเนี่ยลูกซูมลงเนี่ยซูมลงเนี่ย
ได้เห็นได้แล้วครับ
อ๋อทาแป้งนะขาวว่าขาว
บาดอันคุณพันแป้งปฏิเสธหนาแล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อฉันได้สวย
มาเด้อค่ะเนี่ยป้าดสมกอพวก
กินเอา
พายไปหาลุงภาพนั้นนะครับ
แสบท้อง
อืม กะหล่ำกรอบ
จำเจ้าเลย
กะหล่ำกรอบจาก
จำเจ้ากับตาภาพ
สวนดอกล่ำจากสวนป้าดอกล่ำ
เด
อัน
แซ่บ
ตำโคกเดียวพอได้ให้ตำโคกสองมันสิบ่แซ่บ
อืมครบเดี๋ยวก็แซ่บแล้วค่ะครูยูตำ อืม
เอาบริษัทอีหยัง
มาเด้อค่ะมากินส้มตำกับครูพันตุลากัน
ที่สยาม ยามาโมโต
อันเปิดน้ำให้นี่
สติ สยามมาแบบไหนแป๊บนะสยาม
ยายเตือนเปิดฝาติ๊กน้ำนะ
เปิดฝาน้ำให้นี่
สยามยามา
ตุ้มตำตำ
ยามา
มันอร่อยมาก
โต
ถ้ามานั่งมาลูกมา
โต
อ๋อนี่ให้ตะภาพ
อ่าดอกกระหล่ำจะแซ่บเนาะ
มันเบิดแซ่บหลาย
ยาโม
นั่งนั่งเสียนั่งนั่ง
โต ยาโมโต
เดี๋ยวย่างอยู่
สติ
แซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมากินส้มตำกับครูพันตุลากันขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ไม่ใช่ ยาโมโต
เอฟ ซี ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์บักกอหน่วยที่ครูพันบิดอยู่รอข้อไก่เด้อค่ะ
สติ
รอเล่าไก่ครูภาวินีแล้วเนี่ย
สติ
เนี่ยปิดเตา
ต้นไหน
ไออี
พอแล้วพี่
อืม
บักกอข้าง
แล้วเด้ ไม่พ่อกับแม่แล้ว
บักกอข้างมันเป็นสีสีอันสุกแล้วเป็นสีเหลือง
นี่วะ
อืม
สติ
เนื้อเหลือง
มาบ่อยแท้ว่า
ต้นใดครูพันก็เก็บเอาเบิดของพี่ของน้อง
ระดับเลยนะ
แต่กรอบแซ่บ
นี่ละค่ะ
อาปู
ตำส้มกรอบแซ่บ
อาหารหยังบ่ลูก
คันสุกเป็นสีเหลืองแล้วหวานหวานไหม
มันของยายเตือนบ่
อืม นั่นน่ะแกนมันนะขนาดแกนมันเฮิมซื่อๆได้หวานนะ
อืม
ต้นอยู่น่ะเล่าไก่คอกไก่
เราไป
ไก่ไข่ไก่ไข่โอ้
ไก่พันไข่น่ะอืมไก่ไข่น่ะค่ะพี่น้อง
ฉันก็เอาไปกินวันนี้
อืมแซ่บ
ลูกนะ มีมดมีอย่างน้ำมันจะเต็มใช่ไหม
มาเด้อนะแดงมามามา
มันเหลือต้นเดียวได้หนึ่งมะกอกคัน
แซ่บ
เพียคูหมน
ต้นหนึ่งต่อข้างอืม
อยู่ในอันส่วนอยู่เนี่ยกำลังปง
อืม
ที่อันไหนที่มันสาดลงไปนะ
อืม กะหล่ำ
เข้าเอาเอาใส่ห่วงใหญ่เนาะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
กะหล่ำที่ครูเก็บพันเก็บมาจากสวนป้าดอก
ของของครูพาน่ะเดี๋ยว
แซ่บ
กิมรักเอามาเข้า
มันเนี่ยมันปีนต้นน้อยๆอยู่เนี่ยคุณมนอยู่สาดไป
ของรถดำไปไหนเนี่ยมันนานมาแต่
อืม
บ่หมากินข้าวแล้ว
หวานค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้เข้าบ้าน
หวานหวาน
เราบ่หมาเอง เหรอ เอากินข้าวค
อืม
มันละจบหรือใจ
อืม
จอบอยู่แล้วมั้งจากมันยังบู
มาเด้อค่ะมาเด้อ
บ้านนั่นนะ
อืม
ปาดบักกอนไว้
กระลำก็ปลูกเองนะแม่ยำกบกบรถนะ
อืม
บักกอนไว้หนึง
ปลูกเองเลยแม่ปลูก
ปลาดอก
เอวก็จับ
เอง
ปลาดอก
รถแม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวหนูหา
ใส่
ปลูกเองปลูกเอง
ด้วยขึ้นให้
ใส่
เอว
ใส่ปุ๋ยชีวภาพของภาวินีทำนะ
อุ้ย มาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวโทรโทร
แม่อย่าไปมองข้ามนะกินด้วยกันปลาทูน่ะ
หันหน้าไปหาปลาดอกที่ปลาดอกพูดอ่ะ
ตัวแปบ
เออ
ไม่เอา
อืม
ยาย
พูดอะไรตอนนี้
อืมอืม
ไปพูดตรงนู้นสิ
เราไม่เข้าปากเลย
เอาวางไว้นี่แหละ
ยายทำงานอยู่นะ
มันเสาร์ก็ที่เลยลูก
กินกับเมี่ยงแซ่บด้วยนะ
อร่อยมากเลย กระหล่ำมีอีกไหมคะสองหัวหมดยัง
ครูครูพาน่ะทำปุ๋ยชีวภาพน่ะใส่น่ะ
อืม เอาต้นหอม
อืม
ป้าดเพียพี่น้องอืม
ใส่บะไดเขียวปึ๊ดเขียวปึ๊ดแล้วก็ห่อเอาห่อ
อืมแน่นตึ๊บ
อันนี้นะ
เอาเนาะ
แน่น
ปาดลูกข่อยก็เก่งคัก
ฟ้ามันถืออากาศเย็นได้เนี่ยเนาะ
อืมใช่ อร่อยกรอบ
ลูกข่อยเก่งคักเลยเด้
มันหนาวได้บ้างเนี่ย
เก่งมากเลยป้าดอกเก่งมากเลย
มันน่าสะอ่อนเลยเนาะอยู่
อืม
แม่น
แต่สะอ่อนเนี่ยค่ะ
จังใดมันจังฮ้อเนี่ยเอาอัน
ข่อยเอาเอาปุ๋ย
อืม
แสดงว่ามันถือ
อัน
ที่ครูพันธุ์เก็บมากับครู
อากาศเย็น
ถ้ามันฮ้อนมันอยู่บ้านพอน้อย
ฤทธิ์นะคะพี่น้องเนี่ย กระหล่ำแซ่บหลาย
อืมเนี่ย
จุลินทรีย์น่ะ จุลินทรีย์น่ะครูภาวินีทำไว้แล้ว
มันแน่นมากเลยอ่ะ
แม่ก็เอาใส่
จุลินทรีย์ไข่อะเหรอ
เออ
เอ
ที่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ
ที่ว่าที่ว่าทำ
อืม
อร่อยมากเลยเนี่ย
เอ็น ทำไม่สำเร็จหลายรอบอะ
มาเด้อค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเสียผักอ่ะ เก็บ
เดี๋ยวหยอกเขามาซื้อหลายสองขวด
เก็บมาจากไหไหนให้เอจากน้ำหมดเลยนะคะ
มันยังเหลืออยู่แต่ว่าไม่ได้
เอาให้รถน้อย
เพาะไว้
ไม่ใช่กะลำ
เอามึงพูดนั่นกินเหรอ
เอา ไปเพาะ
มึงกับผักกำ
อืม อืม
ไปเฮ็ดเมื่อไรกะลำ
อ่ะ ว่าสิซื้อเนาะ
เมื่อไร มึงนี่ นำรถสภาพไป
ที่แรกเอาบะฮุงสุกก่อน
เอาบะฮุงสุกสองโมง
<laughs>
ให้มัน
ผู้ใหญ่
บะฮุงสุกอ่ะเอากะหล่ำนี่ขายบ่ขายแล้ววะ
ตอนแรกนะ ลงขอลง
ผู้ใหญ่
ไอ้นี่ว่าโอ้ต้องถามคนปลูกคุณครับ
ระวังดีๆจากน้อยแล้วก็ขอลกใกล้ถือก่อน
<laughs>
ผู้ใดนี้
แซ่บค่ะแซ่บ
อัตวิทย์อัตวิทย์
เป็นอย่างที่นำรถตะเภาเข้าไป
เออ
มาเด้อค่ะ
ของแท้นี่
อืม อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ
อาร์ตเบิงสี
เอือ
มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บหลายเดี๋ยว
คู่กวางอรุ่นยายอุดดิ
ถ้าปลูก
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บกว่า
อย่างครับ ยายเขียนบอสมัน
อืม
ยา
ตอนนี้ไปไหนไม่มาแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามา แซ่บค่ะแซ่บฝีมือครูวรัญยู
เยี่ยมเลย
ปอด
อย่างแดงว่าป้า
เชฟ
นี่ก็เล่าอย่าง
เชฟ เชฟโคกเหล็ก
พี่น้องเขาเนาะน้องที่กิน
อืม
นั่น
ข้าวน้ำกันเนาะ
เออเล่นน้ำกันเนาะ
ขออนุญาตใส่คำใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องอย่าว่าคุมพันเด้อ
วันนี้มันไปลักกิน
หิวหลาย
ข่อยเอาไปขายนะ
แซ่บหลายพวก
ปาดต้มบกกอเบิดอีหลีวะ
เบิดฝีมือเนาะ
เดี๋ยวจ๊อบปูดอง ปวดท้องมากเลย มึงไปลักของกูเห็นยัง
อืม อืม
อืม
ยายเอาของไปขายแล้วไปลักกินเนาะ
เอา
แม่ใจเย็นเราเก็บโทรศัพท์แม่ไว้ด้วย
อืม
ตั้งแต่ปสี่พุ่นแม่เว่าน่ะหมุนอย่าไป
อืมอืม อืม
ก็ตะหลวกว่า
อืม
ซีเรียส
อืม
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
แต่เป็นเด็กน้อยแล้วมันก็ยอมรับอยู่ว่ามันกิน
อืม
อืม เอาแล้วก็รุ่นน้องยายดอก
มาเด้อค่ะแซ่บ
มันรุ่นน้องไง
เบิ่งแซ่บหลาย
รุ่นน้อง
ใกล้เบิดแล้ว
ก็น้องไล่เรียกกับยายอุดเนี่ย
อืมอืม
เอามาตีควายทำไมอ่ะ
อืม
พอนะเกิด
ค่อยไปเก็บ
เกิดความควาย พอนะเกิดความควายแล้วเขาโรงเรียนปีสุด แล้วมันก็ยอมรับมันทำผิดมันก็ยอมรับไอ้นี่น่ะ
ปาดอย่าอูดเจ้าก็กินเก่งเนาะ
เขาเห็นอย่างข่อยกำลังทำงานอยู่เนี่ย ชื่อ
ก็อร่อยอ่ะ
นาย
เนี่ยต้นหอมพวงพันกับ เก็บมากับครูฤทธิ์เก็บส่วนป้าจอย งัดมาสามเงามือเนี่ย ครูฤทธิ์เป็นคนงัด
<laughs> เจ้าไป เจ้าไปเอามาจั่งใด
เอาที่เอาที่เขาให้งัดบละใหญ่
อืม ก็
เอานานใด
เอาเป็นแถวบ่
ส่วน
เอาเป็นแถวเอาเป็นทางข้างมัน
ส่วนของพี่สาวป้าจอยป้าจอยพี่สาวคุ้มพันแล้วก็บักกะลำกับ ต้นหอมป้าจอยบักกะลำป้าดอกพี่สาวคุ้มพันเบิดแล้วค่ะเราบอกว่าอยากได้หยังเก็บเอาเลยน้องซันว่าน่ะคุ้มพันก็เก็บมาเลยเหลียวกับครูฤทธิ์อะ
กรอบ
คิดถึงนะคิดถึงนะวันนี้
เบิ่งยังไม่เอา ทางกระไตนะ
นะ
ไปอย่างงามยัง
ไปจ้องหนังคนกินเขานะ
อืม
เมียจะไปว่าให้อันเมียยายเท้า
ว่าอย่าง
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> พอพอได้พอได้หัว
ตอดเจ็บ นกกระจิบเนาะ ผง
แน่นอนอยู่แล้ว
ผงตัวนี้มันมันอย่างเงี้ยเท้า
มาเด้อค่ะ แซ่บหลาย
เออ กินตำสม
อืม
มาต้องการความช่วยเหลือ
เลยกินเขาเลย
ภาษาไทยมาดูดิ
ภาษาไทยมาดู
พงพงโสราเหรือ
ลืมหน่อย นอนดูก่อน เข่ากินเข่า โอ้
โอ้สุขภาพ
การลูกวันนี้ยังทำงานอยู่
บัว บ่แม่นแนว
ยายนะเป็นคนมี ความสามารถเนาะโย
เบิ่งร้านสาวบ่กินเลยเบิ่ง
ตัดอ้อยครึ่งมือเด้อน้อยกว่าก็สิ
ง่ายเลย
อืม
ง่าย
เป็นตะบาดวะ
เบิ่งซอยจนหน้าเหลียงเลย
โอ้หาของเอ้ยเรามึงเจ๊ตายทีกันกูได้ร้อยนะจะหรอก
แน่เนาะ อ่ะ พบพบกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพบกับคมพันคลิปหน้านะคะ
แล้วเบิ่งมันเฝ้าว่าสันเดียจ้อย อันรถขันมาเอาเยเตือน
ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์
มันเหลืออยู่หลาย มื้อนั้นข่อยขันนะมันเฝ้าคงเหลืออยู่
เป็นกำลังใจให้กับคมพันตัวละกัน พบกับคมพันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แต่มันนั่นไหนข่อยไว้ โอ้ น้องก็ได้
เตรียมมาเบิดเลยตลก